สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวศุกร์ย้ายครับ แปด เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านจะเกี่ยวพันอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับความสวยงาม ข้าวของเงินทอง อาหารการกิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิเลสอ่ะ คือดาวศุกร์หมดนะ ในโหราศาสตร์ไทยเขาบอกดาวศุกร์เป็นดาวแห่งกิเลส แต่ในความเป็นจริงถ้าเปรียบเทียบกันไปเนี่ย ปุถุชนธรรมดาอย่างเราเนี่ย มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเราต้องไขว่คว้าหามานะ เงินทองถูกไหม อาหารการกิน ความสวยงาม ศิลปะ ความบันเทิงเริงรมย์ รวมทั้งอารมณ์ความรักความรู้สึก ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนของสิ่งเหล่านี้ โบราณเขาเรียกว่าดาวประจำเมืองนะ ดาวประจำเมืองก็คือ ถ้าดาวศุกร์ขึ้น ดาวประจำเมืองปุ๊บเนี่ย ก็แสดงว่าบ้านเมืองนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้น พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญงอกงาม การค้าขายก็ก้าวหน้า เรียกว่าเศรษฐกิจดีพูดง่ายๆ อาหารการกินสมบูรณ์ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่แค่ของไทย เขานับถือดาวศุกร์เนี่ยมาตั้งแต่สมัยบาบิโลนนะ ห้าพัน กว่าปีนะครับ ก่อนว่าทำสินธุหรืออินเดียฮินดูเนี่ย ก่อนหน้านั้นอีกนะครับ ฉะนั้นดาวศุกร์ถือว่าเป็นดาวฝ่ายดี เป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์ แปด เมษายนดาวศุกร์โคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงครับ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนสองเรื่องสองราวสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ภพแรกคือภพพันธุหลักทรัพย์ ความรุ่งเรือง ภพที่สองดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญก้าวหน้า ความเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ฉะนั้นดาวศุกร์คือดาวที่ดีในความหมายภพดีเรือนดีของชาวลัคนาราศีกุม เมื่อดาวศุกร์เป็นเกษตรเท่ากับสองเรื่องราวนี้จะมั่นคงและสมบูรณ์ หนึ่ง หลักทรัพย์ บ้าน รถที่ดิน ครอบครัว สอง ความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู สวยงามครับความหมายดีและความหมายก็มีโอกาสเขาเรียกว่าดีในเรื่องของการต่างประเทศด้วยเพราะสุภะแปลว่าทางไกล ทีนี้ มันชัดตรงที่ชาวลัคนาราศีกุมท่านเนี่ย ราศีธาตุลม ที่ มิถุนธาตุลมก็มีดาวอยู่ ที่ราศีตุลธาตุลมก็มีดาวอยู่เห็นไหมตรีโกณธาตุลมลมสมบูรณ์ย่อมเคลื่อนที่ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง อาจจะเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวก็ได้การเที่ยวต่างประเทศก็ได้ในช่วงนี้ หรือมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านใหม่รถใหม่นี่ชาวลัคนาราศีกุมจัดเต็ม ที่จัดเต็มเพราะอะไรเพราะว่าดาวพันธุเป็นเกษตร ชัดเจนแปลว่ามั่นคง มีเงินให้ใช้ ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถรถใหม่ก็มีหนทาง อาจจะไม่ถึงขั้นซื้อเงินสดแต่ก็มีหนทางในการ ชำระใช้จ่ายหามาได้แล้วกันเอางี้ดีกว่า นะครับเพราะลักษณะของชาวลัคนาราศีกุมเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัย รวมทั้งหลักทรัพย์และกิจการสิ่งที่ทำสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ ดาวศุกร์ เป็นเกษตรดูดี นอกจากนั้นยังมีมฤตยูเนี่ยตัวเปลี่ยนแปลงคือตัวนี้เข้ามานะในเรือนพันธุของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเมื่อดาวเจ้าเรือนคือดาวศุกร์เข้ามาทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีสมบูรณ์มีความมั่นคงครับ ทายดีอย่างเดียวครับสำหรับดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ของลัคนาราศีกุม ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือแม้แต่ต่างประเทศ อย่างน้อยๆเดินทางท่องเที่ยวทางไกลต่างประเทศพักผ่อนหย่อนใจมีความสุข เอาแบบสุดๆบ้านใหม่รถใหม่ บางคนนะมีทรัพย์สินสามารถที่จะ ไปซื้อไปหาที่อยู่อาศัยที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ หรือด้วยทางใดทางหนึ่งจากญาติสนิทมิตรสหายดูแลช่วยเหลืออะไรกันมีโอกาส งั้นชาวลัคนาราศีกุมทิศทางดูดีครับแต่มันมีข้อแม้ตรงที่ว่ามันต้องมีการเขาเรียกว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันถึงจะเข้าฟังก์ชันนี้ นะครับ ขอกลับไปที่เรื่องของดาวประจำเมืองสักนิดนึงเพราะว่าการที่ดาวศุกร์เข้าสู่ภพ พันธุราศีพฤษภนี่นะ มันได้ตำแหน่งดาวประจำเมืองด้วย ดาวประจำเมืองคืออะไรดาวประจำเมืองเรียกก็คือดาวศุกร์เพ็ญ ทีนี้ดาวศุกร์เพ็ญจะมีสองแบบ แบบแรกเรียกดาวประจำเมืองแบบที่สองเรียกดาวประกายพฤกษ์ ตำแหน่ง ภพที่สามของดวงอาทิตย์เนี่ยโยกหน้าดวงอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าดาวประจำเมือง นะเพนแบบดาวประจำเมืองถ้าเป็นโยกหลังคือถ้าเกิดดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมังกรเขาเรียกว่าเพนแบบดาวประกายพฤกษ์มีสองชื่อเรียกนะครับ ดาวประจำเมืองนั้นเราจะเห็นในช่วง หัวค่ำ ดาวประกายพฤกษ์นั้นจะเห็นในช่วงรุ่งสาง นะ อธิบาย อาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนนะเนี่ยนะแปดเมษายนนะพระอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนฉะนั้นตอนเช้าก็คือราศีมีน ฉะนั้นใครที่เกิดตอนเช้า ก็เท่ากับเป็นคนลัคนาราศีมีนเลย นะแต่ถ้าเกิดเที่ยงก็เป็นมิถุน นะเนี่ยสี่ราศีตีซะว่า เที่ยงนะครับ หกราศี นะ เจ็ดสี่ราศีแล้วก็เจ็ดราศีเนี่ยตีซะว่า หกโมงเย็น สิบ ราศีก็เท่ากับเที่ยงคืน นะขยับไปตรงนี้ก็รุ่งเช้าขึ้นมาอีกวันฉะนั้นเห็นไหม หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกานี่อยู่ที่ราศีกันย์ฉะนั้นพอตอนหัวค่ำ สองสามทุ่มจะอยู่ที่ประมาณพิจิก ก็นี่ไงเห็นดาวศุกร์ ในช่วงหัวค่ำ ดาวประจำเมือง อ่าแต่ถ้าเกิดดาวศุกร์อยู่ที่มังกรเห็นไหมเนี่ย เที่ยงคืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมธนูเนี่ยก็ประมาณตีสาม ตีสี่ แต่อาณาเขตที่เห็นมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่อยู่นี่หรอก มันก็ขยับเขาเรียกว่าขยับ เนี่ยตุลพิจิกเนี่ยก็เห็นแล้วนะครับดาวศุกร์ ในช่วงหัวค่ำ เขาเรียกว่าดาวประจำเมืองนั่นเอง นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยพอมันเพ็ญเนี่ยมันยิ่งส่งแสงมันยิ่งส่งพลังเพราะว่าดาวศุกร์ได้แสงจากดวงอาทิตย์ แถมยังมีดาวพุธนะคอยส่งกำลังเนี่ยดาวสามสหายเนี่ยหกสี่เอียวเนี่ยเขาเรียงตัวกันสวยงามตามระบบสุริยะจักรวาล อาทิตย์คือต้นกำเนิดและศูนย์กลางดาวพุธคือตำแหน่งถัดมาดาวศุกร์ก็คือตำแหน่งถัดไปต่อจากดาวศุกร์คือโลกมนุษย์ครับ ฉะนั้นเมื่อดาวสามดวงเขาเรียงตัวกันเขาก็ส่งพลังถึงกัน แล้วก็ส่งมายังโลกมนุษย์ซึ่งแต่ละลัคนาราศีก็รับผลตรงนี้เท่าเทียมกันอยู่ที่ว่าดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เนี่ย ทำฟังก์ชันไหนในดวงชะตาให้คุณแบบไหนในดวงชะตาฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมได้บอกไปแล้ว หลักทรัพย์บ้านช่องรถใหม่บ้านใหม่นี่รวมทั้งความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์ค้ำชู ฉะนั้นดาวศุกร์ย้ายมาครั้งนี้ดวงดีอย่างชัดเจนครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม นะ และเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าดาวพฤหัสเขาอยู่ดาวอาทิตย์ ดาวการเงินของท่าน เดี๋ยว สิบเก้า เมษาจะย้ายเป็นราชาโชคดีขึ้นไปอีก คลิปดาวพฤหัสก็ได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ ก็ไปสามารถติดตามต่อได้นะ แต่ส่วนใหญ่แฟนคลับก็คงจะได้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปดาวพฤหัส แล้วก็คลิปดวงชะตาเดือนเมษา เดี๋ยวพอท้ายคลิปเนี่ยก่อนจบก็จะขึ้นมาเสิร์ฟให้ท่านได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมคลิปนี้ก็เป็นเฉพาะดาวศุกร์เนาะ ก็บอกความหมายชัดเจนว่ามันเป็นตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตา ในแง่ของหลักทรัพย์ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง รวมทั้งความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง จะสมบูรณ์เต็มกำลัง ในช่วงที่ดาวศุกร์นั้นอยู่ที่ราศีพฤษภ แปด เมษายนถึง สี่ พฤษภาครับ สบายใจได้ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากไปยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย คลิปนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมโชคดีเป็นดั่งคำทำนายครับ ดาวศุกร์ย้ายดวงดีจริงๆครับ สวัสดีครับ